กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทน้องมาใน อี พี ที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทใน อี พี ที่แปดนะคะ สำหรับวันนี้พี่ๆท่านใดดูจบคลิปนะคะ น้องจะมีรายการพิเศษมาด้วยนะคะหนึ่งรายการนะคะ วันนี้รายการพิเศษราคาห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมจดจำเลขรายการหรือเลขพระที่พี่ๆสนใจนะคะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันในไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เช่นเดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องจะได้นำพระสวยๆหน้าใหม่ๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ พี่ๆท่านใดโทรเข้ามาแล้วเป็นเสียงผู้ชายรับไม่ต้องตกใจนะคะ อันนั้นพ่อน้องเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ เป็นเหรียญนะคะ รายการนี้ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สองนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรายการที่สามค่ะ เหรียญนี้เก่าๆมาเลยนะคะ เหรียญนี้มีคราบกรุด้วยนะคะ รายการที่สามนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆอย่าลืมจดจำเลข อี พี กันนะคะ วันนี้ อี พี ที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะพอดีสายเข้าเยอะ
ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานเดี๋ยว
รายการที่สี่นะคะ
อืมไม่รู้ไม่รู้เลย
ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะรายการที่ห้านะคะ
หนูก็ไม่รู้เลยว่าของหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวหนูดูแป๊บ โอเคอ๋อเขาเขียนว่าวัดกลางบางแก้วค่ะจังหวัดนครปฐม
ด้านข้างนะคะ
อืม
ด้านหลังนะคะ
ใช่ใช่หลวงหลวงปู่เจือ
ฐานก็ประมาณนี้นะคะรายการที่ห้านะคะ
โอเค ใช่ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูส่งรูปให้ทีเดียวนะ โอเค
ต่อไปนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะรายการที่หกนะคะรายการนี้
โอเค โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะฐานก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่หกนะคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะคลิปจะได้ขึ้นฟีดหน้าคลิปจะได้ขึ้นหน้าฟีดพี่ๆนะคะพี่ๆจะได้รับชมพระใหม่ๆสวยๆทุกวันกันเลยนะคะ นี่นะคะรายการที่เจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะขอบข้างนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
รายการที่เจ็ดนะคะ
สิบสี่ อยู่จ้า
ต่อไปนะคะ
เลขที่แปดจ้า
นี่ค่ะรายการที่แปดนะคะ
อยู่จ้ะ
รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่เลยรายการที่แปดนะคะ
เก้าห้าพิเศษจ้ะ
ขอบข้างนะคะ
โอ เอส หกสองเก้าสามเก้าสี่เก้าค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะ
นี่ค่ะ
มีหลังหลังข้าวนะคะ
ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่แปดนะคะ
ที่เป็นหลังเนื้อข้าวค่ะ ค่ะก็จะเป็นสามรายการห้าร้อยห้าสิบบาท
รายการต่อไปนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ
อีกหลายครั้งนะคะ ชื่ออะไรคะ
รายการที่เก้านะคะ
สมใจ แสงปทุมค่ะ
ขอบข้างค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอใหม่ก็ได้ค่ะพี่จะได้รวดเร็วเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปค้นหา
นี่เลยนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่เก้านะคะ
จากบ้านเลขที่ โอเควัน
ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบนะคะ
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการนี้ก็จะมีคราบกรุแบบนี้เลยนะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบนะคะพี่
สมใจ
ๆนี่เลยนะคะด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สิบนะคะ
แสงปทุม
ต่อไปนะคะ
โอเค
นี่เลยค่ะจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้
พระ
พระอะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะ
โท
แต่จะเลี่ยมใส่กรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
เมือง นครปฐม
นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ
เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์
ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะคะ
โทรศูนย์เก้าหกแปดแปดหกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ต่อไปนะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเลี่ยมใส่กรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ด้านหลังเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ
ว่าไง
นี่เลยค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ
อืมแล้วก็อัดวิดีโอไว้ทิ้งไว้ด้วยก็ได้
น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะ
อัดทิ้งไว้ด้วยก็ได้เผื่อเขาใช้เขาเขียนอยู่ว่ามัน
ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น
ไงใช้กล้องตรงนั้นไง
นี่นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ
หลวงพ่อไม่ต้องถ่ายตอนเราทำเฉยๆอืมแล้วก็ให้หลวงพ่อเขาเซ็นให้แค่นั้นแหละ
นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ
อ๋อโอเคเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยว แต่ว่าเปลี่ยนวันที่แล้วใช่ไหม
ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ
เปลี่ยนวันที่แล้วใช่ไหม เอาถ่ายถ่ายถ่าย เธอถ่ายตรงมาให้ฉันดูที่ว่าเขาส่งมา
ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ
อ๋อโอเคโอเค อืมอืม
นี่นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ
โอเคได้ได้ได้
ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ วันนี้ อี พี ที่แปดนะคะ พี่ๆ อี พี ที่แปดนะคะ พี่ๆอย่าลืมจดจำเลข อี พี กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้ รายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการนี้ ด้านหลังนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบ หากพี่ๆท่านใดทานข้าวไปด้วยแล้วก็รับชมไปด้วยอย่าเพลินนะคะ อย่าเพลินจนลืมจดจำเลขรายการนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆขานี่เลยค่ะ เป็นหมากทุยนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการนี้เก่าเลยนะคะ รายการนี้ อาจจะเก่ากว่าอายุของหนูอีกนะคะ พี่ขา รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆขาหมากทุยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ พี่คะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่นะคะ ยี่สิบสาม ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปนะคะ พี่ๆขาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอ้โห รายการนี้เลี่ยมใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะฝังเพชรวิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านใน นี่นะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีเงินไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
สีเหลืองไม่ด้วยนะ
รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆ
เปิดภาพต่อไปสิ
หากภาพไม่ชัดหรือภาพเบลอหรือ
เป็นตรงที่ อันนั้นด้วย
พี่ๆไม่ทันนะคะ ก็สามารถแคปเลขรายการนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ
เปิดแล้ว เห็น
ขออภัยค่ะ แคปภาพนะคะ แล้วก็จดจำเลขรายการด้วยนะคะ นี่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ วันนี้ อี พี ที่ แปด นะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ ท้ายคลิปน้องมีรายการพิเศษด้วยนะคะ
เป็นตรงที่จอง
รายการพิเศษจะราคา ห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมติดตามกันจนจบจบคลิปนะคะ
อันนี้ห้าใบ
ถ้าพี่ๆไม่ดูไม่จบคลิปก็ถือว่าพลาดเลยนะคะ เพราะว่า
อืม
รายการพิเศษน้องก็จะมีมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
โอเค
เราก็มาดูรายการต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลยค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ
อี พี ที่เท่าไหร่เอ่ย
ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบหกนะคะ
อีกแล้วค่ะ
เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ โอ้โห รายการนี้เก่ามากเลยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
รายการที่ ยี่สิบแปดนะคะ
ที่พี่สั่งมาสี่รายการวันนี้วันที่หกให้หนูส่งเลยไหมคะ
นี่ด้านหลังนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคโทษทีนะคะสี่รายการนะคะ
ฐานก็จะประมาณนี้เลย หลังด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
อ๋อ อ่า
ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่
ส่งให้เลยแม่โทรไปถามมาแล้ว
ยี่สิบเก้านะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะมีคราบกรุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยๆดูขลังมากเลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ โหด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ
ปิดแล้วค่ะ
นี่นะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ
ยังไม่
นี่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่สามสิบนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่เลยนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ดูเนื้อหาชัดๆใกล้ๆนะคะ น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าชื่ออะไร
ร้อย
นี่แต่ทรงเป็นเหมือนใบโพนะคะพี่ๆนี่นะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ
อันนี้เป็น สามร้อยห้า
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ นี่ค่ะ
สอง
นี่เลยนะคะรายการที่สามสิบสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะรายการนี้
สามร้อยหลวงพ่อเงิน
รายการที่สามสิบสองนะคะ
หลวงพ่อเงิน
ประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่ามากเลยนะคะนี่
อืม
เลี่ยมใส่กรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ถูก
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยู่บนคอนี่จะสวยขนาดไหนคะพี่ๆ พี่ๆลองซื้อไปใส่กันได้นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สามสิบสามนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการนี้จะเป็น
อัน
นี่เลยนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะ
ค่ะกันไก่ แล้วก็กระต๊อบเศรษฐี
นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น นี่เลยค่ะ รายการที่สามสิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สามสิบห้านะคะ นี่เลยค่ะ ฐานก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้ทุกเก่านะคะ ดูจากสีจากคราบอะไรอย่างนี้ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการนี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ จะเลี่ยมใส่กรอบลงยาสวยๆด้านหน้าไปแบบนี้เลยนะคะ ยังมีคราบผงเก่าๆอยู่เลยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังก็เก่าไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ นี่รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ นี่พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแคปหน้าจอรายการที่พี่ๆสนใจนะคะ แล้วก็เลขรายการนะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะ วันนี้ อี พี ที่แปดนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆค่ะ อี พี ที่แปด หากพี่ๆดูจบแล้วจะมีรายการพิเศษช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ รายการพิเศษจะเป็นราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ รายการพิเศษนี้จะมีมาไม่บ่อยนะคะ พี่ๆต้องรอติดตามกันนะคะ นี่ถ้าเกิดพี่ๆสนใจนะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ เราก็มาชมรายการต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆขารายการที่สามสิบเก้านะคะ
แต่อันนี้มันชอบอันนี้นะ
นี่เลยนะคะ รายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ
โชว์กัน
พี่ค่ะค่ะพี่ๆสงสัยว่าเอ๊ะหนูรู้ชื่อพระได้ยังไงหนูอ่านเอานะคะ นี่ค่ะ อ่านข้างหลัง นี่เลยนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ นี่ฐานก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการนี้ น้องไม่รู้ค่ะว่าชื่ออะไร แต่ขาวๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่นี่ค่ะสี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆนี่ เรามาดูรูปหล่อกันต่อเลยนะคะ รูปหล่อ นะคะนี่เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้เหมือนรูปหล่อปู่ฤาษีหรือยังไงคะพี่คะ น้องก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆอยากรู้ก็ หาเช่าไปดูกันได้นะคะ พี่ๆค่ะ ได้รับชมใกล้ๆนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลย ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ แบบเหมาๆเลย พี่ๆซื้อสององค์สามองค์ก็ค่าส่งห้าสิบบาทคุ้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างก็มีคราบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังยิ่งเก่าไปใหญ่เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสาม หากพี่ๆโทรมาแล้วเป็นผู้ชายรับก็อย่าตกใจนะคะ อันนั้นพ่อน้องเองนะคะ เพราะว่าน้องต้องไปเรียนนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการนี้ พี่ๆท่านใดอยากช่วยกันสนับสนุนการศึกษาให้น้องก็ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น
โทษทีขอกระดาษหน่อย
รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ รายการที่ นี่เลยค่ะ สี่สิบห้า นะคะ สักครู่นะคะ รายการนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญนะคะ นี่เลย รายการนี้ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ รอบๆตะกรุดตะกรุดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มาดูเนื้อหาเหรียญใกล้ๆกันเลยนะคะ โอ้โห มีคราบเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่นี่เลยค่ะ สี่สิบหก นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญเช่นกันนะคะ ดูตะกรุดกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ รอบๆตะกรุดก็ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูเหรียญกันนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ด้านข้างนะคะ เหรียญก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตะกรุดพร้อมเหรียญนะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ พระสมเด็จ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการนี้จะเป็นไม้แกะสลักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างมีคราบด้วยนะคะ ฐานก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นตะกรุดหลวงปู่ หลวงปู่เจือนะคะ มาพร้อมกับเบี้ยแก้อย่างนี้เลยนะคะ ตะกรุดก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เบี้ยแก้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ห้าสิบนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ห้าสิบนะคะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะฝังเพชรด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะนี่ ด้านหลังนะคะ เนื้อหาด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการ หนึ่งร้อยละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทจะมีทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเรามาดูรายการต่อไปกันนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษ รายการพิเศษห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะ รายการพิเศษเป็นพระกล่องนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ใส่ไปใส่กล่องไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูเนื้อหากันชัดๆนะคะ นี่เลยนะคะ พระปิดตานะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่กล่องไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ รายการพิเศษนะคะห้าร้อยบาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะใน อี พี ที่แปด ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีรายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้าสิบนะคะ ส่วนรายการที่ห้าสิบเอ็ดเป็นรายการพิเศษนะคะ จะราคาห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า มี มีน้องขอคิดค่าจัดส่งเหมาๆเลยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ ติดกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ น้องจะได้นำพระสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ